ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมปัดสมน้ำหน้าเอชเวิร์ดผีเด้งพ้นผอนะโดยกันนี้นครบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของแมนยูบอกไม่ได้มีการผูกใจเจ็บหรือว่านึกสมน้ำหน้าแดนเอชเวิร์ดในครั้งนี้ที่เขานั้นถูกปลดออกจากทางด้านของผอ.กีฬาเมื่อสัปดาห์ก่อนเพียงเพราะผู้บริหารคนนี้เชียร์ตั้งแกเรต เซาเกตมาฝึกสอนอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดมากกว่าหนุนเขาซะอีกนะซึ่งเอชเวิร์ดถูกดึงมาจากด้านของนิวคาสเซิลมาทำหน้าที่ปีศาจแดงได้เพียงแค่ ห้า เดือนก็ถูกทางด้านของฝั่ง ซี อี โอ โอมาเบอร์เบริต้าปลดออกไปเพราะว่าทิศทางการขับเคลื่อนที่ทีมขัดแย้งกันหลายเรื่องในขณะนี้โดยจุดแตกหักก็คือปลดเอริกเทนฮากออกจากทางด้านของผู้จัดการทีมทางด้านของเบอร์ด้าก็อยากจะได้อาโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ทางเอชเวิร์ดเชียร์เซนเซาเกจอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษมาคุมทีมซะมากกว่าซึ่งบอลสุดท้ายแล้ว อีนีออส สปอร์ตเลือกบอสคนใหม่เป็นคนหนุ่มในวัย สามสิบเก้า ปีชาวโปรตุเกสทางด้านของนักยุทธศาสตร์วัย ห้าสิบสาม ปีจึงมอบเอ่อมองหน้าใครไม่ติดนะฮะส่งผลให้ถูกขอแยกทางในครั้งนี้ออกไปโดยประเด็นความขัดแย้งในฉากหลังของอโมริมนั้นไม่ต้องการจะมีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อถูกจ้างมาสร้างผลงานบนสนามทั้งเมืองความเปลี่ยนแปลงของคู่กันสำหรับวงการลูกหนังที่เกิดขึ้น โดยประการแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงคือนับจากวันแรกที่ได้ร่วมงานกับทีมก็ได้สัมผัสนะฮะถึงการสนับสนุนที่ดีจากเจ้าของทีมจากทางด้านของฝั่ง ซี อี โอ โอมาเบเรต้าจากทางด้านของผอ.เทคนิคเจสันวิลคร็อกและก็แดนช์ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นการเปิดปากก่อนเกมยูโรปาลีกพบกับทางด้านของวิกตอเรียพิซเซนในวันที่ สิบสอง ธันวาคมโดยผมคงสัมผัสแรงสนับสนุนจากแดนช์ด้วยแต่นี่คือวงการฟุตบอลแล้วบางเวลาเรื่องนี้พาพักแบบนี้จะเกิดขึ้นได้กับผู้เล่นกับโค้ชก็ทราบว่าไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีที่สุดเท่าไหร่นักแต่สิ่งสำคัญก็คือดำเนินการตามแผนงานของเราต่อไปเส้นทางมันชัดเจนสำหรับทุกคนอยู่แล้วการที่ไม่มีใครสักคนหนึ่งออกไปสักคนมันก็ไม่มีผลอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ว่าแน่นอนนี่คือสถานการณ์ที่ลำบากใจอย่างยิ่งหากพูดในแง่มุมของทางด้านมนุษยธรรมนะฮะความมืออาชีพสิ่งนั้นก็สนับสนุนเราฐานะทีมแต่สิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่าวิสัยทัศน์ของเราชัดเจนและมันจะไม่เปลี่ยนต่อให้ใครสักคนหนึ่งจะย้ายออกไปในครั้งนี้ก็ตามทีซึ่งเอชเวิร์ดเองก็คร่ำวอดในฟุตบอลอังกฤษมาอย่างยาวนานตกเป็นข่าวถูกอาร์เซนอลทาบทามนั่งผอ.กีฬาที่ว่างอยู่หลังจากที่ลงจากตำแหน่งของเอดูกาสปาลในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอดีตโค้ชของแมนยูนะฮะแนะสโมสรยอมขาดทุนที่จะปล่อยแอนโทนีพ้นฉีดนะโดยทางด้านของเบรเน่มูเลนสตีนอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์เด็ดแนะนำให้สโมสรยอมขาดทุนที่จะปล่อยแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนออกจากทางทีมไปในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้ซึ่งแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนเองก็ยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลยในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และก็ดูเหมือนว่าจะไม่เหมาะกับระบบ สาม สี่ สองหนึ่ง ของโรเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่ อย่างไรก็ตามเขาคนนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่จะพบกับอาร์เซนอลเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ว และก็ลงเล่นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงในเกมยูโรปาลีกที่เอาชนะโบโดกริมไปเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน แต่เขาเองก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นตัวเลือกแรกภายใต้การคุมทีมของอาโมริมเลยแต่สโมสรก็เปิดรับข้อเสนอต่างๆในการปล่อยตัวเขาออกจากทางทีมไปเช่นเดียวกันในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของทางฝั่งแอนโทนียังคงเหลือสัญญาอีก สิบแปด เดือน และก็พร้อมรับค่าเหนื่อยในอัตรา สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้อาจจะทำให้ความสนใจจากสโมสรอื่นในครั้งนี้ลดลงก็เป็นได้โดยล่าสุดทางด้านของเรเน่ โบเรนสตีน อดีตโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้น ซึ่งเคยร่วมงานกับแมนยูมาอย่างยาวนานมากถึง หก ฤดูกาลในช่วงปลายยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน กล่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นอาจต้องตัดสินใจและก็ยอมขาดทุนกับทางด้านของแอนโทนีในช่วงตลาดเดือนมกราคม เพราะผมไม่คิดว่าเขาจะมีทางด้านของคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำในสิ่งที่โรเบน อาโมริมต้องการได้ ผมเองนั้นรู้สึกนะว่ามันยากที่จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะเข้ากับทีมได้อย่างไร ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในการย้ายทีมที่เรียกว่าแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ โดยเขาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักเตะที่มาจากทางด้านของลีกดัชซึ่งผมก็รู้จักเป็นอย่างดี โดยที่คุณสามารถที่จะคว้าชัยชนะได้ เจ็ด นัดจากทั้งหมด สิบ นัด โดยที่คุณก็ไม่ต้องเหนื่อยยากอะไรเลย แต่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองนั้น คุณต้องทำผลงานให้ได้อย่างยอดเยี่ยมเท่านั้น ทุกเกมที่คุณลงสนามในครั้งนี้ โดยโมเรนสตีนเองยังชี้ด้วยนะว่าบุคลิกของแอนโทนีอาจทำให้เพื่อนร่วมงานเกิดอาการไม่พอใจ แม้จะได้ตัวอย่างชัดเจนในครั้งนี้ก็ตามที โดยผมคิดว่าสิ่งที่ขัดขวางแอนโทนีมากที่สุดในเวลานี้ก็คือบุคลิกของเขาเอง เขามีลักษณะเฉพาะบางอย่างที่เรียกว่าไม่เข้ากับผู้เล่นคนอื่นเลย โดยนอกจากนี้เขายังขาดประสิทธิภาพในการฐานะเป็นนักเตะอีกด้วย เขาเป็นนักเตะที่คาดเดาได้ค่อนข้างจะง่าย ในจังหวะที่เขาต้องการจะตัดเข้าในด้วยเท้าซ้าย เราแทบจะไม่เห็นแอสซิสต์สวยๆ หรือว่าการสร้างโอกาสดีๆจากเขาในครั้งนี้เลยนะ และผมคิดว่าเราเองนั้นอาจจะได้เห็นเขาเล่นในบทบาทอื่น ภายในช่วงสิ้นเดือนมกราคมในครั้งนี้ก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้ก็ดูรู้เลยนะฮะว่ายังไงก็ต้องปล่อยออกไป แต่จะคุ้มหรือไม่นั้นก็ต้องว่ากันอีกที เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงวิกตอเรียพัซเซิลพบกับแมนยูในวิเคราะห์ยูฟ่ายูโรปาลีกพร้อมช่องทางการถ่ายทอดสดในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยกันนี้ทางด้านของเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีจะมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกสเตจฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ วิคตอเรียพัซเซิลพบแมนยูนะฮะเราจะไปวิเคราะห์เกมกันสักหน่อยก็คืออ่าห้าเกมหลังสุดแล้วก็สภาพความพร้อม ของทั้งสองทีมในขณะนี้โดยสถิติการเล่นของวิคตอเรียพัสเซลล่าสุดนั้นก็จะมีวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ ชนะฮาเฟรนคราเลิฟ หนึ่งต่อศูนย์ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ ชนะดินาโมเครียฟไป สองต่อหนึ่ง สอง เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ ชนะยาโบรเนก สามต่อสอง ห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ เสมอเทปริเซ่ หนึ่งต่อหนึ่ง แปด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ พบกับทางด้านของคาวิชนา ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางด้านของทางพัซเซิลนะฮะในครั้งนี้นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้โดยด้านของมิโรสลาฟกูแบ็กกุนซือเจ้าบ้านขาดสเวโตซามาโควิชที่บาดเจ็บหนักจากเกมลีกตามหลังตัวเจ็บอย่างทางด้านของยานไซโกราคริสโตเฟอร์คาบองโช ราฟิอูนดูโรซิมีและก็โกวรีเซเน่ควาเบนาอาดูกองหน้าดาวรุ่งลงเล่นไม่ได้จากปัญหาการเอกสารตัวหลักยังคงนับทำทัพมาโดยพาเวลลุยส์นะฮะยืนหน้าต่ำสนับสนุนเอริกเยสกาและก็มาเจไฟต้าในขณะนี้ ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงนะผมที่คาดว่าจะลงสนามของทางฝั่งวิกตอเรียพิเซลนั้นก็จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ได้แก่ มาจินเยนฟริกา แซมสัน เดเว ลูคัส เฮดา วาชารัฟ เยเมลกา คาโด บรูคัส เซิร์ฟ บรูคัส คาวัช เช็ค ชูอาเบร พราเวล ชุย เอริก ยีกา และก็มัชเตไวสตา ส่วนทางฝั่งนะผมทางด้านของ ห้า เกมหลังสุดของทางฝั่งแมนยูนั้นในครั้งนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ เสมออีสวิททาวน์ หนึ่งต่อหนึ่ง ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ ชนะโบโดกริมไป สามต่อสอง หนึ่ง เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ ชนะเอเวอร์ตันไป สี่ต่อศูนย์ สี่ เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ แพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ต่อสอง เจ็ด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ แพ้ฟอเรสต์ไป สองต่อสาม ซึ่งสภาพความพร้อมของบรูเบน อาโมริมนายใหม่ชาวโปรตุเกสยืนยันให้ไทเรลมาเลเซียลงเล่นตั้งแต่ต้นเกมผนึกกำลังกับตัวเก๋าอย่างกาเซมิโร่ ริซันโดมาชิเนส บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็มาคาฟเรดฟอร์ด ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะมีการ rotation พักไว้บูเกมเดือดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นได้ ส่วนคาดการณ์ตัวจริงทางฝั่งแมนยูนั้นจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ได้แก่ อันเดร โอดานา ดูแซม มาซารวี แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ริซันโด มาชิเนส แอนโทนี กาซิเมโร บรูโน่ เฟอร์นันเดส ไทเรล มาเลเซีย เมสัน เมาส์ มาคาฟเรดฟอร์ด และก็โจชัว เซอร์ซี โดยกันนี้แมนยูแพ้มาสองนัดรวดนะฮะทำเอาอโมริมเนี่ยเริ่มเจอความกดดันที่แท้จริง แต่ว่างานนี้ไม่มีทางเลือกนะฮะมาเยือนถิ่นพิกเซลเนี่ยที่มีคุณภาพขุมกำลังเป็นรองยังไงซะก็ต้องเอาชนะเรียกความมั่นใจให้จงได้เชื่อว่าด้วยความเฉียบขาดที่มากกว่าน่าจะทำให้ทีมผีแดงนั้นเบียดชนะไปได้ในท้ายที่สุดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ